เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวอภิญญาภูมิศรี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศิลาลาด วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้การศึกษา นอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศิลาลาด
หลักการและเหตุผล การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นกลไกสำคัญในการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้กับประชาชนที่พลาดโอกาสจากระบบการศึกษาในโรงเรียน โดยมุ่งเน้นการสร้างความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่สอดคล้องกับชีวิตจริง และบริบทชุมชน ปัจจุบันพบว่าผู้เรียนบางส่วนยังมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ เนื่องจากขาดทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง ขาดแรงจูงใจ และมีปัญหาด้านการอ่านออกเขียนได้ ดังนั้นจึงต้องพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ โดยบูรณาการเทคนิค Active Learning สื่อดิจิทัล และการประเมินผลแบบหลากหลาย เพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม
วัตถุประสงค์ของการพัฒนา หนึ่ง. เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีความหลากหลายและสอดคล้องกับผู้เรียน สอง. เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ผ่านการใช้สื่อและวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสม สาม. เพื่อสร้างต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning สำหรับ กศน
เป้าหมาย หนึ่ง. เชิงปริมาณ ผู้เรียนในหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สี่ร้อยยี่สิบห้า คน ได้รับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง. เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีความเข้าใจบทเรียนมากขึ้น มีทักษะการคิดวิเคราะห์ และมีผลสอบผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานของสกร
หนึ่ง. วิธีดำเนินการ พี ดี ซี เอ P Plan หนึ่ง. วิเคราะห์ข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนย้อนหลัง สอง. จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้น Active Learning และใช้สื่อเทคโนโลยี เช่น Google Classroom Kahoot สาม. เตรียมสื่อการเรียนรู้ เช่น คลิปวิดีโอ ใบงานออนไลน์ D Do หนึ่ง จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม Active Learning เช่น การอภิปรายกลุ่ม การเรียนรู้แบบโครงงาน Project Based Learning สอง ใช้สื่อดิจิทัลและสื่อท้องถิ่นประกอบการสอน สาม จัดทำแบบฝึกทักษะเสริม และแบบทดสอบออนไลน์ สี่ เช็ค หนึ่ง ประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังการเรียน สอง ประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนต่อรูปแบบการจัดการเรียนรู้
A at หนึ่ง สรุปผลการดำเนินงาน สอง วิเคราะห์ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะ สาม จัดทำรูปแบบแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice เพื่อขยายผล
สอง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง หนึ่ง ผู้เรียนจำนวน สี่ร้อยยี่สิบห้า คน เข้าร่วมกิจกรรมครบตามเกณฑ์ สอง ผู้เรียนเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบ เอ็น เน็ต ร้อยละ เก้าสิบสองจุดสามหนึ่ง จำนวนผู้เรียนที่เข้าสอบปลายภาคเรียน ร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด และเป็นสถานศึกษาที่มีคะแนนเฉลี่ยผู้เรียนเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติภาพรวม ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย เท่ากับ ห้าสิบสามจุดเจ็ดสาม สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ซึ่งเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นจากภาคเรียนที่ผ่านมา สาม ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบห้า มีความพึงพอใจต่อรูปแบบการจัดการเรียนรู้ในระดับมาก สี่ ผู้เรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ และการทำงานกลุ่มเพิ่มขึ้น สังเกตจากการทำโครงงานและการนำเสนอผลงาน สาม ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง การใช้เทคนิค Active Learning และสื่อเทคโนโลยีช่วยกระตุ้นความสนใจ สอง การสนับสนุนจากครู สกร และผู้นำชุมชน สาม การติดตามอย่างต่อเนื่องและการสื่อสารผ่านกลุ่มไลน์
สี่ ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง ผู้เรียนบางส่วนขาดอุปกรณ์หรืออินเทอร์เน็ต สอง ผู้เรียนบางคนยังขาดทักษะด้านดิจิทัล สาม เวลาเรียนไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากภาระงานส่วนตัว
ห้า แนวทางการแก้ไข หนึ่ง จัดมุมเรียนรู้พร้อมอุปกรณ์ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ สอง จัดอบรมสั้นๆ เรื่องการใช้เทคโนโลยีให้ผู้เรียนก่อนเริ่มกิจกรรม สาม วางแผนการสอนยืดหยุ่น และบันทึกบทเรียนออนไลน์เพื่อทบทวน หก ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาในอนาคต
หนึ่ง ขยายการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อการเรียนรู้แบบผสมผสาน Blended Learning สอง จัดทำคลังสื่อออนไลน์สำหรับผู้เรียนสกรทุกระดับ สาม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการสนับสนุนทรัพยากร
เจ็ด. สรุป การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยการเน้น Active Learning และสื่อดิจิทัลทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นอย่างชัดเจน เป็นแนวทางที่เหมาะสมต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษานอกระบบในยุคดิจิทัล และสามารถขยายผลเป็นแนวปฏิบัติที่ดีได้